สบายดี สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้ไทย Channel ค่ะ มื้อนี้นะคะป้าสิพาอ่าลูกสาวไปหาหมอเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ขากลับก็เลยจะแวะตลาดนัดยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมคลิปกันเลยจ้าพี่น้อง
บ่มีบ่มีพอเราขึ้นซุมน่ะหั่น ซุมมีอันเนี้ยบ่เอาขึ้นเลย
โลลาไปเลย
ห้าสิบ
เอามานั่งจะโลด เอาโลนึง
เอาแหน่โลหนึงพอได้เมื่อกินได้
ตัวใหญ่นะครับเด้อ
เออขอสิเอาตัวน้อยให้ลูกข่อย ตัวน้อย ตัวน้อยเราให้เพิ่นเพิ่นมักตัวน้อย พวกนี้ คนตัวหนึ่งสองตัวมันก็แล้วไป เออ ขอบใจ สิขายเบิดแหละเจ้าจะมาบาบอกขาย เจ้าเลยสิงัวกินของเจ้าบ่เอาตัวใหญ่ลงเนาะลงล่ะ โอ้ ขายกับก็ได้ขายอยู่เนาะพี่เนาะ มันม่วน หมู่คือได้หลายเด้อเว้ย ใครก็ว่าได้ เจ็ดแปดสิบล่ะ โอ้คือตะม่วนนำหมู่
โอ้นะได้ดีเนี่ย
ฮะบ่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  ได้อยู่
โอ้บ่ได้บ่เฮ็ดนะเว้ย
ได้เออเฮ็ดอยู่ได้อยู่หรอก ทำอะไร
ไปย่าง ย่างพาเด็กน้อยสิไปเบิ่งนมนมหยัง นี่สิมีหยัง ได้สิมีนมเปรี้ยวหานขายขายเครื่องสำอาง <laughs> ไปเวลายัง พ่อซื้อมะเขือไปไว้แม่เนี่ยค่ะ นี่ดอกซื้อแนวอื่นพวก
เอาเอาเอา
นุ่ม นุ่มเมียง
นุ่มยังก็มีหันเด้ อ่ะ
เออนุ่มเปรี้ยว
หาเอาหน่อย
ไปแม่พาไปซื้อ มายัง ไปเด้อย่างเด้อไปเด้อเมื่อเด้อ แดดซองหนาซองตา ที่น่า ถ้าบ่ไอ้ก็บ่อันนี้อยู่ดอกที่น่าจะไอ้กินหยังก็บ่ได้ อื้อเสียหน่อยเสียใหญ่คนไข้ก็อยากเลยคนไข้ก็ได้ พาเด็กน้อยซุ่มนี้มาหาหมอพี่น้อง พาน้องที่หน้ามาหาหมอคนไข้ ไข้แต่ปีใหม่เพิ่นมื้อวันที่สี่สิที่ห้าเลยเพิ่นเช้าไข้ เนาะ ให้เขากินแล้วก่อน เป็นจะได้เบิ่งแม่ชิมดิ กองมันคือบวมๆ อืม บ่ได้เสีย เกือบลูกจะบ่ไหวพอ แซ่บบ่
เอาละนะ โอ้ยคือมัน
อันนี้เป็นตลาดตลาดนัดยามแลงเนาะ ก็ใหญ่อยู่เดะแต่ว่าย่างบ่ทั่ว
โอ้เออบ่ได้กินจะมาเฮ้ย
กินให้ไวลูก
ญาติหมดแฟนป่ายเลย
รับตานะที่น่ะไง ไงพี่น้องไง ร้านมันครับ
แรกก็มาหน่อยเด้อ ทำหมูหน่อยดอก
เจ้าบ่ ยามค่ำก็บ่ต้องเมื่อดอกมายามเช้าแต่เช้า
เจ้ารับ ก่อน นี่หน่อยก่อน
อุ๊ย ถือไว้พอ น้องที่หน้าทัก ปลาหล่น ปลาหล่นพี่น้อง ปลาดุกมันเหี่ย ปลาดุกหล่น ได้เวลาระวังเงียงมันอีก ปลาหล่น หลับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาที่น้องไปหามาได้เนาะพี่น้อง หาจากห้วยที่อยู่ในสวนมันแหละเนาะจ้ะเนาะ อาจจะมีพวกปลาขาว ปลาข่อ ปลา อ่า หลด ปลาหลาดเนาะพี่น้อง มีหลายชนิดอยู่จ้า กำลังหว่านเม็ดแมงลักพี่น้อง เม็ดผักอีตู่ สิได้กินบ่นี่ บัดนี้สิมุง มุงบ่แม่ มุงอีก อื้อ หมักหุ่งสุกแล้วสิเอาหมักหุ่งลงกินก่อน ยังบ่ทันเอาลงอยู่ สิหล่นถิ้มแล้ว